อานิสงส์ข้อที่สี่ เดือนอานิสงส์ที่ลูกๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ได้ตั้งใจทำบุญทอดผ้าป่าอย่างเต็มที่เต็มกำลัง แล้วก็ได้ทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรไปเชิญชวนผู้มีบุญท่านอื่นๆให้มาสั่งสมบุญร่วมกันในความรู้สึกที่ปลื้มปิติใจอย่างสุดๆนี้ ด้วยผลแห่งบุญนี้นะจ๊ะ จะส่งผลทำให้ลูกๆเนี่ย มีความสะดวกสบาย ทั้งในเรื่องการเดินทางและเรื่องของยานพาหนะ เวลาจะไปไหนมาไหนก็จะสะดวกเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะจ๊ะ พูดง่ายๆว่าไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนก็ตาม ก็จะได้รับความสะดวกโยธินเลยในการเดินทางในทุกที่ทุกสถานนั่นเอง อีกทั้งในทุกเส้นทางที่ ลูกๆได้เดินทางไปเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยด้วย ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวงเช่นไม่ถูก ทำร้ายไม่ถูกดักทำร้าย ไม่ถูกดักปล้นและก็ไม่ประสบอุบัติเหตุ เช่นรถพลิกคว่ำหรือตกเหวเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่นะจ๊ะ นี่ไม่ประสบอุบัติเหตุ สรุปแล้วก็คือสิ่งที่จะเป็นอันตรายในการเดินทางจะไม่เกิดขึ้นกับลูกๆเลยนั่นเอง นี่ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่เราสั่งสมเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เป็นบุญที่เนื่องด้วยการทอดพระบาทนี่นะจ๊ะ และที่สำคัญ ไม่ว่าลูกจะเดินทางไปด้วยยานพาหนะใดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนตัว เรือยอชต์สุดหรู หรือเครื่องบินลำใหญ่ไฮโซเป็นต้น ดวงบุญในตัวของลูกๆจะบันดาลให้ลูกๆได้พบเจอแต่สารถีที่ดีๆ ที่มีน้ำใจและมารยาท ที่ดีสุภาพฉลาด ซึ่งสารถีคู่ใจเหล่านั้น จะนำพาลูกๆเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางแบบ smooth as silk เลย คือนุ่มนวลละมุนละไมราบรื่นประดุจใยไหม ไม่กระโชกกระชากหรือสั่นสะเทือนเลย นี่นะจ๊ะ อีกทั้งสารถีหรือโชเฟอร์คู่ใจเหล่านั้น ก็จะเป็นคนที่ไว้วางใจได้ คือจะไม่เป็นโจร หรือเป็นพวก สิบเก้ามงกุฎ นี่นะ ที่คิดจะจี้ปล้นลูกๆในระหว่างทางอีกด้วยเนาะ ไม่ใช่เริ่มต้นก็เป็นไม้ไผ่นะ พอต่อไปกลายเป็นโจรก็ไม่ใช่นะ อืม <laughs> นี่เนาะ และถ้าโลกโลกได้สั่งสมบุญทอดผ้าป่ามากเข้ามากเข้า นี่เรากำลังจะมาเน้นเรื่องบุญทอดผ้าป่านะจ๊ะ ยังไม่เกี่ยวกับบุญอื่นนะ จนกระทั่งบุญบารมีลูกๆเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว ได้ผลแห่งบุญนี้ ถ้าถ้าบุญเต็มเปี่ยมนี่นะจ๊ะ จะส่งผลทำให้มีเทวดาผู้มีบุญมาเนรมิต ยานพาหนะที่ดีที่สุด ที่เลิศที่สุดให้กับลูกๆตามรสนิยมและความพึงพอใจของตัวลูก ซึ่งยานพาหนะคู่บุญคู่ใจที่มันเกิดขึ้นนั้นจะมีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับเทวรถของเหล่าเทพบุตรเทพธิดาชาวสวรรค์เลยทีเดียว คือเรื่องของบุญนี่เป็นเรื่องอจินไตยเนี่ยนะจ๊ะ อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ นี่เนาะ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรในการ เนรมิตอย่างนี้ เรื่องราวในทำนองนี้ก็มีปรากฏให้เห็นอย่างมากมายในพระไตรปิฎก ซึ่ง คนยุคนี้อาจจะไม่ได้ไปศึกษา ฟังแล้วก็สะดุดหู สะดุดใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ยังไงรู้สึกจะโอเวอร์โหลดเกินไป แต่ว่ามีมากมายในพระไตรปิฎก ดังเช่นเรื่องของพระเจ้าเนมิราช เราทรงมาเป็นอธิษฐานบารมีในทศชาติชาดก ไปหาอ่านเอาเนาะ ซึ่งก็มีอยู่ตอนหนึ่ง ที่ท้าวสักกเทวราชผู้เป็นราชา เทพ นี่นะขั้นเทพในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่จ้ะ ได้สั่งให้มาตลีเทพบุตร สารถีคู่ใจของท้าวสักกเทวราช นำเทวรถจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วมารับพระเจ้าเนมิราชเนมิราชบนโลกมนุษย์ เพื่อพาพระเจ้าเนมิราชเสด็จทัวร์ นรกและสวรรค์เป็นต้นโอ้ นี่มันมีแล้วเนาะ นี่จ้า เทวดานี่พระอินทร์ส่งเทวรถส่งสารถีมาเลยเนาะ นำเทวรถมารับไปเลย ไปทัวร์นรกไปทัวร์สวรรค์ นรกมีจริงไหมสวรรค์มีจริงไหมนี่เห็นก็จัดจะ ส่วนว่ารายละเอียดของพระเจ้าเนมิราช ครูไม่อยากคงจะไม่ลงรายละเอียดในวันนี้นะจ๊ะ เพราะเวลาของเรามีน้อยเหลือเกิน อีกทั้งเรื่องราวของพระเจ้าเนมิราชก็เคยกล่าวถึงมาถึงมาแล้วในช่วงทศชาติชาดก ที่ฮอตฮิตติชาที่ผ่านมานะจ๊ะ ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ดังนั้นท่านนักเรียนท่านใดสนใจปรารถนา อยากที่จะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถค้นคว้าได้จากพระไตรปิฎก หรือติดตามรับชมก็ได้ที่ช่องนี้ช่องเดียวนี่เนอะ คือเรื่องของบุญนี่เป็นเรื่องที่ เกินกว่าความคิดคำนึงของมนุษย์ที่มีขอบเขตจำกัดนะจ๊ะ อะไรก็ได้ทั้งนั้นขอให้มีบุญเท่านั้นเนาะ ที่มีบุญเพราะได้สั่งสมบุญ นอกจากยานพาหนะคู่บุญคู่แจงลูกที่บังเกิดขึ้นจากการ เนรมิตของเทวดาผู้มีบุญ ที่อาศัยเทวฤทธิ์ บวกกับบุญ ในตัวของ ลูกๆผู้มีบุญ ซึ่งถือเป็นบุญหลัก เทวฤทธิ์นี่เป็นเครื่องเสริม ประกอบกันนะจ๊ะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้กันนั้นแหละ แต่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับเทวฤทธิ์ของชาวสวรรค์แล้ว ยานพาหนะคู่บุญดังกล่าวยังจะมีคุณสมบัติตามรสนิยมและความปรารถนาของลูกๆอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากอยากได้รถหรือยานพาหนะที่ล้ำยุคระดับเทพ คืออยากได้แบบที่ไม่มีล้อและสามารถขับเคลื่อนแบบลอยตัวเหนือพื้น ด้วยความเร็วที่สูง นี่ควายานอวกาศงี้นะ รถหรือยานพาหนะที่ล้ำยุคดังกล่าวก็จะปรากฏเกิดขึ้น ด้วยอานุภาพแห่งบุญของลูกๆที่ได้สั่งสมมาได้อย่างเป็นอัศจรรย์ทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นถึงแม้รถหรือยานพาหนะคู่บุญคู่ใจของลูกๆจะขับเคลื่อนด้วยความเร็วที่สูงมากเพียงใดก็ตาม แต่ลูกๆก็จะปลอดภัยและไม่ได้รับอันตรายจากการเดินทางเลย คือจะไม่ safety แบบ auto หรือปลอดภัยอัตโนมัติในทุกแห่งหนของการเดินทางเลย และที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้นก็คือนี่ ยานพาหนะคู่บุญของลูกจะเป็นพาหนะที่ไม่ต้องใช้เครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเลย เพราะยานพาหนะคู่บุญของลูกจะถูกขับเคลื่อนด้วยอานุภาพแห่งเทวฤทธิ์ และบุญญฤทธิ์ ที่อยู่ภายในตัวของลูกๆหรือที่ลูกได้สั่งสมเอาไว้ อานุภาพแห่งบุญของตัวเมื่อเป็นเช่นนี้ลูกๆก็จะไม่ต้องเสีย เวลาเงินตราและอารมณ์ ในการดูแลและซ่อมบำรุงยานพาหนะคู่บุญของลูกๆเลย เรียกได้ว่าเพียงแค่เติมบุญอย่างเดียว ยานพาหนะคู่บุญคู่ใจของลูกๆก็สามารถพุ่งไปได้แบบฉิวๆเลยนั่นเองโอ้ นี่นะ